ไอ้ จะจามอ่ะ โอ้ย สวัสดีครับ มุมนี้ไม่ดีเลยอ่ะ งงอ่ะ นี่งงก็อีก มันไม่มีมุมดีๆเลยอะเราลืมหามุมดีๆก่อนไลฟ์อะมึง
เออไม่เป็นไร
ก็ชิวๆอยู่แล้วโอ้ยงงมากช่วยด้วย
มุมดีก็คือตรงนู้นไงนั่งเอาหลังเข้าโน่นที่ประจำ
ได้อยู่นะ
นอน
อ่ะบูม
จะบอกแค่ว่ารัก หมดไปทั้งหัวใจ ได้อยู่ปะ ได้อยู่นะ แต่ว่ากระแพงมาก โอ้ยงงมาก เฮ้ย
อะไรวะ ช่วยด้วยงงมาก
อะไรวะ
ไม่รู้เลยอันนี้งงจัดเลย
อะไรวะฟิลเตอร์อะไรวะเนี่ย
ฮะ
ฟิลเตอร์อะไรเนี่ย
ฟิลเตอร์อะไรดีวะช่วยด้วยฟิลเตอร์อะไรดีโอเคฟิลเตอร์ดี เอาฟิลเตอร์อะไรดีวะ อันนี้ปะ
ไม่รู้ว่าดีเลย
โอ้ย
บงป๋าลองมา
งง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 
ทรงผมเหมือนพี่เออครับ
อะไรวะ มือนี้ดิ
อันนึงอ๋อไอ้ที่ไอ้ที่อ่ะอ๋อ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 เออเมื่อยเมื่อยโอ้ยสิ่งนี้ อ๋อ โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยอย่าหยาบอย่าใช้คำหยาบ
โอ้ยขยะสวะมา
โอ้ย <laughs> อย่าทำก็กู
ทดลอง
เดี๋ยวคลิปช่องไม่มีนะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยงงมาก
ที่ทำ
ไปไหน
โอ้ยไม่หรอก เฮ้ยงงโอ้ยระแวงว่ะ ไม่สามารถลุกไปไหนได้เลย โอ้ย
โอ้ย เฮ้ย เอาหลังให้ไหม
ได้
ไม่เอาติดแบน หืมกลิ่น กล้องมันเบลอ
ก็ทำไมผมดูตลกอ่ะ
จริงเหรอ
เออเขาบอกเหมือนรังนก
จริงปะเนี่ย
ปกติ
โอ้โห
ยื่นยัดหน้าขนาดนี้
ตายสนิทเธอ ตายสนิทเธออีกอ่ะตายสนิท
รอดแล้วกูถือกูรอดอีกเนี่ย
เฮ้ย
ก็
เอ้ยไม่รอด โอ๊ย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 
ฟิลเตอร์อะไรเนี่ยมึงกับฟิลเตอร์ของมึงอะ เฮ้ยอันนี้เหมือนมึงสุดแล้วไอ้หน้ายืด
เฮ้ยดีเกินอ่ะเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
เปิดจมูก
ดูนะขอยืมหน่อย
อะไรครับ
เฮ้ยดอกดอกดอกเอ้ย
โอ๊ย
ไอ้เว้ง อ๋อสงสัย
กดกดดิกดดิ เฮ้ยมันกดได้ด้วยเดี๋ยวนี้
อุ้ย
ไม่มึงก็ปล่อยไปเลยเออ
อ๋อโอเค
ไม่ตุ๊กตาหายไปไหนแล้ววะ อ่ะ เอาใหม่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  เอ่อ เที่ยวเที่ยวเที่ยว เที่ยวต่างประเทศ อ่า ตอนเช้า
<laughs> แล้วคนแถวนี้ที่เขากล่าวมาถามว่าคือไม่ตอบไอ้สัตว์ตอบมาดิ
เออ สิ่งที่ทำหลังจากตื่นนอนอ่ากินน้ำก่อน
โอ้ยทำไมไม่เจอคำถามนั้นสักทีวะมันมีคำถามอยู่ที่กูเห็นแบบๆอยากอยากอยาก
อ่าอุ้ย อันไหน อ๋อยต้องแต่งแบบไม่ได้เลย
ไม่รู้ถ้าคำถามไม่ถูกใจกูจะข้ามไป เฮ้ยงงว่าคำถามไม่ถูกใจ
<laughs>
กดหยุดได้ไหมอ่ะอ๋อไม่ได้ โอ้ยมันอะไรกี่คนกี่คนอะอยากอะไรเอากี่คนกี่คน
โอ้ยมีแต่อย่างเงี้ย โอ้ยไม่มีไม่มีติดดูคอดีกว่าโกงมาก
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวหนังกระสุนว่าอะไรอะไรเนี่ย
มึง
เฮ้ยด่าคนดูเหรอโอ้ว่า
หมายถึงแบบบูมอ่า
อ๋อ อะไรเนี่ยมึงอ่อนอะไรสาระกัน
มึงรออ่ะมึงรออ่ะมึงมึงตั้งใจอ่ะมึงตั้งใจจะคำถามแล้วนะโกงมากมันไม่ได้เลยมันไม่มีทางออกว่าจะออกประกาศ เฮ้ยแล้วตุ๊กตาหายไปไหนแล้ว เฮ้ยมึงเอาไปเหรอ
มึงอะไรเล่นอยู่คนเดียว
ทำไมเหลืออาบาก้า หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย โอ้หายไปไหนอ่ะ
จะไปรู้ไหมอ่ะ
มึงเอาไปเหรอ มึงเล่นพระจันทร์ไปยัง
เล่นไปแล้วอย่าเล่นตาม
จริงเหรอ
งงมากถ้ามึงจะทำอย่างนั้น
อู้ น้องพระจันทร์สวัสดีครับ
<laughs> เล่นกันแบบนี้เลย
จริงเหรอ
เออไอ้กลวก
อู้
เอ้ยแล้วฟิลเตอร์ดีๆหายไปไหนโอ้ยเล่นไปแล้ว
น้องดาวสวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับ โอ้คนเมฆสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับโบพาทิตครับ โอ้เปิดไฟแม่งทุกอันเลยเพราะไม่ใช่ของกูไอ้สัส
เหมือนกล้วยครับ ผมเป็นดาวครับ
อ้ายผมเป็นซาลาเปาครับ
ส่วนผมเป็นพระอาทิตย์ครับ
แล้วตุ๊กตากู
จะไปรู้ไหมว่า
โอ้ยมันหายไปได้ไงอะเมื่อกี้ยังได้อยู่เลยอะ
อยู่ฝั่งนู้น
ไม่มี
มึงนั่งทับเปล่า
ไม่ใครใครจะนั่งนั่งตุ๊กตาไม่มีบ้าง
โอ้ยแล้วมึงนี่เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่มีจริงด้วยมึงมันหายไปตัวเดียวตัวที่กูอยากได้ ตัวอื่นไม่หายเลยอะ
โอ้ย
เมื่อกี้ตอนที่บึงสะบัดอะ
มึงนั่นแหละทำอยู่คนเดียว
นี่ไงตัวบนพื้นพื้นตรงนั้นปะ
ไม่ใช่ไม่มี ไม่มี โอ้ย
อะไร
มันมีช่างตัดต่อเข้ามาพิมพ์อะไรไร้สาระอะไรก็ไม่รู้
เอาไว้มาพิมพ์อะไรมันพิมพ์ว่าอะไร
ไอ้ช่างตัดต่ออะไรมันมาพิมพ์เนี่ย
มันพิมพ์ว่าอะไรอะ
ช่างตัด
ไร้สาระอะไรงงมาก โอ้ย
ซ่อนแป้งไปเลย
โอ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวมันเอาออกไปได้ มันออกไปได้เลย
เฮ้ยไอ้นี่มันโอชะโอชะ
โอ้ยนี่ไงไอ้สัส
เอาเธออยู่ตรงนี้
อยู่ที่มึง อยู่ที่มึงตั้งนาน
เธออยู่ตรงนี้
โอ้ยจะได้อยู่ที่
เธออยู่ตรงนี้
อยู่ที่มือมึง
โอ้ยมันไม่มีฟิลเตอร์ไอ้
ไม่อ๋ออยู่ที่มือมึงโอ้ย
เอ้ยแล้วทำไมมันอยู่ตรงนี้ไอ้จีมันไม่ได้กูไม่ได้เอาไป
มึงเอาไปอ่ะ มึงเอาไป อ่ะ
โอ้
หยิบไปอ่ะ
ยกูไม่ได้หยิบไป
มันไม่มีโลก
เฮ้ยทรงผมอะไรอะเมื่อกี้
เมื่อกี้เมื่อกี้มันไอ้นี่ไงมันขยับตัว
อันนี้เนี่ยเรียนรอดสุดจริงๆ
โอ้โหเก่ามากช่วยด้วย คือมุมเนี้ยมันไม่รอดนะมุมนี้ เอาพระอาทิตย์ลองครับ
ปากกาเอาปากกา นี่ไงเดินไปช้อปปิ้ง ไอจีชอบไปช้อปปิ้งด้วย
อ่า
ไหนลองถือสิถือถือช้อปปิ้ง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไร้สาระ
ใช่
โอ้ยงงว่า
คนคนนั้นตัดคลิปแล้วก็วุ่นวายกันอะไรอ่ะอ่ะเราถืออัลปาก้า
อ่ะอ่ะไหนละไหนไหนไหน เราเราอ่ะ
ถืออัลปาก้าแล้วทำเหมือนเหมือนที่ปกติที่ชอบพาน้องอัลปาก้าไปเดินเล่นอ่ะ
เออที่มึงไปซักผ้าแล้วมึงถือไปด้วยอ่ะ
ถือยังไงนะ เออถือถืออย่างนี้ไม่ใช่หรอถือถือเอามือสอดไม่ใช่หรอแล้วก็อย่างเงี้ย ป่ะใช่ไหมเหมือนคุณคุ้นอยู่ว่าจะถือแล้วแบบเออ
อ่า
เออถืออย่างนั้นหรอ
อ่า
แล้วต้องจุ๊บหัวน้องอัลปาก้าด้วยป่ะ
ใช่ไหมต้องคุยไปด้วยนี่รู้สึก
เออ
แล้วมันก็คุยด้วยนะ
เอ้ยมันไม่เห็นมัน
อ๋อ
ใช่หรอ
เดี๋ยว
แล้วไหนลองลองหันหลังดิหันหลังหันหลังอ๋อมันก็จะเห็นว่าอัลปาก้าก่อนอัลปาก้าอยู่
อ๋อ กอดกอดอ่า
โอ้ยน่ารัก
แต่ลืมเอาฉลากออกนะยังอยู่ที่หัวอยู่เลย
อ้าวแล้ว
โอ้ยอย่าดึงน้อง
ไม่แล้วแล้วตอนแรกคิดว่ามีแค่อัลปาก้าทำไมมีฉลามด้วย แล้วไงต่อ
เอ้อ่า
เอ้ยเด็กขายของก่อนขายของ
อันนั้นเหรอโอเค
แต่กางเกงแดงนะ
กูพยายามถ่ายสูงอยู่กูพยายามถ่ายสูงอยู่กูถ่ายสูงอยู่ โอ้ยมีสองตัวเลยอันเนี้ย
มันจะไม่อ๋อเลิศเลิศ
อ่าเนี่ยชอบชอบพระจันทร์ไหมอ่ะ
เจ็ดสาว
ซื้อไหมครับมีพระจันทร์ขายครับ
แล้วก็ต้องเก็บใส่อันนี้
โอ้ยเห็นชัดเลยว่าเป็นฉลาม โอ้ยงงมาก
เดินจากตลาดอยู่เดินจากตลาด
อ๋อแล้วก็ต้องมีอีกชิ้นนึงนี่รู้สึก ปุ๊บเราก็กินด้วยกันนะ
จริงแต่เอาจริงๆแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนฉลามอันไหนหน้าตา
เยอะ โอ้ยพุ่งไปหมด มันพุ่งไปหมด
ผมว่าเลิศเลิศอยู่นะ
โอ้ยตัวเนี้ยน่ารัก เอาตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารัก
อันนี้มึง
น่ารักเกินโอ้ย
นี่บูมเออ
โอ้ยไหนบึกอะ เดี๋ยวบึก
อะไรที่เป็นนาง ไม่หนาว
อยู่น่ะอ๋อ
อะไรคีม ไอ้คีแบบนี้ เฮ้ย
โอ้ยอย่าแกล้งคีมงงแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยคีมหมุนได้
ไอ้คีแบบนี้ มันเป็น
คีม
เกียร์มันล้อมึงอ่ะ
มันว่ามึงอะ ต้าว่ามึงอะ ต้าต้ารอมึง
เดินอยู่
โอเคเดินอยู่อ่ะต้องถ่ายแค่นี้อ่ะ
เดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่
เออเออ
เดินตลาดก่อนนะ
เออเออ
เดิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วมึง
กูปานี่นะ อะไร อะไร อะไรกัน
อะไรวะ พอแล้วจี้พอแล้วมันกลับมา
โอเคโอเคโอเค
แล้วบอกไอ้สาระไอ้สัสเข้ามาบึงไม่มีสาระเลย
ไร้สาระของกูอีก
ดักก็กูอีก
โอ้ยของกูหายไปไหนแล้วตุ๊กตา
โอ้ยแล้วเอาปากกาไปอยู่ที่กูได้ไงทุกตัวเนี่ย
สวัสดีครับ
ตัวนี้งง โอ้ยเอาปากกากูอย่าทำเอาปากกากู ไปตา ตามมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า คิว แอนด์ เอ ไหมครับ
ใช่ครับ ขอให้เป็นวันที่ดีครับ
เอ่อส้มหน้าใสวัยรุ่นชอบครับ มา ผมพานอนดีกว่า
ปึ๊บแล้วก็ปิดคลิปครับ
อ่าแล้วก็ตัดเป็น footage
อืม
ปุ๊บกูตัดเป็น footage ก่อน อืมแล้วมึงร้องเป็นเพลงประกอบ footage นั่นเลยดิ
ได้
อ่ะอะไรก็ได้หนึ่งสอง ร้องเลย ฟุบกลับมาละ
ชาวล็อก
โอเคโอเค โอเคโอเค โอเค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  เชิงจินสวยแล้วครับครับผม บ้านเราคุยเอ้ย คิว แอนด์ เอ มีจริงรออยู่ครับแต่มองไม่เห็นเลยงงมาก จะมากินหมูกระทะอีกเมื่อไหร่ หมูกระทะที่ไหนครับ บ่อยๆอยู่นะเดี๋ยวก็คงไปอีกครับ ดู The Shipper ยัง รู้ตลอดเลยครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีครับสนุกมากฝากดูด้วยนะครับ The Shipper เธอกับฉันจิ้นนายกลายเป็นคนหัวล้านครับ
ไก่ ที่ไหนเป็นไก่ ที่ไหนจะเป็นไก่
จิ้นนายดู ผมยาวครับอ่าตัดไว้เผื่อเสร็จขึ้นครับแต่วันนี้ไม่ได้
ผมยาวยังหาเจอ
ผมเธอยังหาอะไรวะ
โอ้ย
อ๋องงมากเสียด้วย
มือไม่ไม่คมเลยวะ
ไม่เหมือนตา
เออ
ตาที่อยู่ๆเอะอะก็พูดคำคมตลอดเวลา
ใช่กำลังจะบอกน่ารักจัด ฮะ ปกตินะ ปกติปกติ
จริง อืมไม่มีนะ อืม
ใช่ อะไรวะ
<laughs>
ใครว่า
คิว แอนด์ เอ กระดุมหายไปไหนปกตินะครับอันนี้ก็กระดุมทั่วไป มาจุกให้ดูหน่อยไม่เอาครับ ขอดูเล็บหน่อยละครับ หลุดหมดแล้วครับ เซฟเหรอครับเซฟน่ากลับไปหลับครับผม เสื้อบนผ้าม่านคืออะไร ไม่รู้เหมือนกันครับมองตา <laughs> มันสกปรกก็ที่คิดเยอะเหมือนกัน ใครรอสุดในมอกรุงเทพ มันก็มีหลักฐานอยู่
งงมันงงของผมตัวเอง
มันไม่เสร็จอ่ะมันไม่ไปยืดบอกให้ไปยืด อะไร เอาขึ้น เอาเอาสเปรย์ผมตรงอะฉีด เอาสเปรย์ผมตรงฉีด เอาสเปรย์ผมตรงฉีด ได้สเปรย์ผมตรงฉีด
เชี่ย
ไม่ไม่ฟังไม่ได้ยิน
เห็นยัง
ได้ยินคลิปปะเนี่ยตาเสียงดังไป มึงก็เปิดดังไปอะไรอ่ะ อุ้ยดีจัง
ทุกคนดูหรือยังครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งครับ
ตาเปิดดังไป
โอ้ยมันไม่เข้าหรอก
โอเคมันไม่ได้ยินหรอก
เดี๋ยวกูเปิดอันนี้ดัง
อืมโอเค งงมากผม คือเวลาผมที่มันไม่ได้เสยอะแล้วมันอยู่ๆมันจะมาเสย มันเป็นไปไม่ได้เลย ปล่อยไปเลย
Monster
ช่างมัน งงจัดเลย สิวขึ้นจมูก ปล่อยไป โอเคจะเอาอย่างนี้แหละ อย่าปัดค่าคนไม่ได้
มึงใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวมา ซึ่ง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  ใครวางไปก่อนเลย
ฟิลเตอร์นี้ปลอมน้อยกว่าอีก
ฟิน ใช่ไหมครับใช่ครับ เขียวปัดจ้ะ
โอ้ยน่ารักจัดเลยทุกคน หาฟิลเตอร์ก่อน
เหมือนมีคนเคาะประตู โอ้ยอันเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วไง
ไม่เอาปลอมไปอันนี้ดีกว่า
โอ้ยอันปลอมอะไรแล้วมีแค่มึงเท่านั้นที่ปลอมบนโลกใบนี้
โอ้ยโง่มาก
โอ้ย
โอเค อันนี้ได้อยู่
ไม่เห็นได้เลย
มันไม่ปลอมมาก
โอ้ย
มันปรับสีเฉย
นอกจากวิสัยของมึงอะ นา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  ไป
ห้องใครห้องต้าครับ
ห้องเจ้าจ้า
ห้องเจ้าต้า
ห้องเจ้า
สีผมสีอะไรนะครับไม่รู้เหมือนกันครับต้องถามพี่โดมทำไมครับ
ผมเสียต้องบำรุง
แต่ผมอยากเป็นแฟนคุณต้องทำยังไงแล้วผมงงมาก โอ้ย
เอาปากกา
ช่วยด้วยตัวแตกเล่นเกมไหม
เอาปากกาเอาปากกาเล่นเกมตัวเดียวเหรอ
เล่นเกมไหม เล่นเกมไหม
แล้วก็จะเล่นยังไง
ก็เดี๋ยวกูก็ออกไลน์ไปแล้วก็ไปเล่นเกม เอาไปเล่นเกมไหม
ไอ้ขอคุยกับเอาปากกาก่อน สวัสดีครับ ไอ้เดี๋ยวมึงรับบทตัวนี้เลยรับบทตัวนี้ก่อน
เออเออ
บทตัวนี้
ตัดไม่ได้เสียงร้อง
ตัดเลยตามสบาย
ตัดเลยตามสบาย
คนเห็นเต็มเลยนะเออ
เออบทปกติเลย
จริง สวัสดีครับผมปากกาครับ
สวัสดีครับผมเป็ดอะ ตัวนี้ตัวอะไรวะ
ผมเป็นเมล็ดแอลมอนด์บินได้ครับ
ผมเป็นเมล็ดแอลวอดบินได้ครับอะไรวะ สวัสดีครับ
โอ้ย น่ารักไหมครับเรา
อ่าอะไรครับ
น่ารักไหมครับเรา
อ่าขอบคุณครับว้า
ผมเสียต้องบำรุงครับ
ครับผมรักของต้องเดินจากไงล่ะเนี่ยอ้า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 ย โอ้ยคนสละโอ้ยสละ
อ๋อ
โอ้ยโยมมากไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ
ทำไมไม่น่ารักอ่ะตัวนี้ตั้งแต่ผมสีเดียวกับขนมันเลยดูดิ สีเดียวกันเลย ฟิน ไปดีกว่ากูว่ากูว่าเสียงคลิปมันดังไปไปเล่นเกมดีกว่าครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ